โปรดทราบ ท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน สอง กไก่ ฮนกฮูก สี่หกศูนย์
รางวัลที่ได้รับยินดีมากครับที่ได้รับผมเองก็ ตั้งใจ เต็มที่นะครับแล้วเราก็ ไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยครับผมก็ดีใจมากๆครับและที่ความภูมิใจเข้าไปอีกเพราะว่าก็เท่ากับว่าท่านปีที่แล้วก็ได้เสด็จปีนี้ก็เสด็จซึ่งในงานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านจะเสด็จตามบูธต่างๆทุกบูธไม่ได้
ครับ
ครับปีนี้ท่านก็ได้มา มามา มาที่บูธของเรานะครับและท่านก็ได้ขอบคุณที่ดอกไม้ที่เราได้ส่งให้ท่านทุกๆปีเพื่อไปแต่งในพระราชวังของท่านครับ
ครับร่วมมือในครั้งนี้มีหน่วยงานไหนอะไรยังไงบ้างครับคุณก้อง
เมืองพัทยานะครับทูตไทยในอังกฤษ
ครับ
และธนาคารไทยพาณิชย์ครับ
อืม
เมืองพัทยาได้กล่าวถึงเรื่องการสนับสนุนและความรู้สึกครับ
ครับ